สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้เช่นเดิมเลยนะคะ เรายังคงมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมดีๆ มาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคยสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะ มาดูกันที่การร่วมมือกับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เชิญชวนผู้สนใจนะคะ ส่งผลงานวิจัยด้านวิศวกรรม นวัตกรรม และการจัดการอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน ในการประชุมวิชาการและการนำเสนอผลงานทางวิศวกรรมครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐพงษ์พันธุนะ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครนะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่า ทางสาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืน ร่วมกับทางสถาบันน้ำและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จัดงานประชุมวิชาการและนำเสนอผลงานทางวิศวกรรม นวัตกรรม และการจัดการอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ที่โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานครค่ะ ทางคณะนะคะก็เลยขอเชิญชวนนักศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก นักวิจัย คณาจารย์ แล้วก็ผู้สนใจทุกท่านนะคะ มาร่วมส่งผลงานวิจัยในการประชุมวิชาการดังกล่าว ทั้งประเภทการนำเสนอ แล้วก็ประเภทโปสเตอร์ค่ะสำหรับกำหนดการส่งบทความนะคะ รอบแรกจะมีขึ้นในวันที่ แปด กันยายน และรอบที่สองนะคะ ยี่สิบเก้า กันยายน โดยในงานนี้นะคะ ก็จะมีหัวข้องานวิจัยที่น่าสนใจอยู่มากมายเลย อย่างเช่น วิศวกรรมการจัดการอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืน การพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงวิศวกรรมเพื่อความยั่งยืน พลังงานและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ซึ่งผู้สนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอส ไอ เอ็ม อี ดอท อี เอ็น จี ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่อาจารย์ธีรเชษฐ์เพ่งธีรสุขมัย หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าสองสองสอง ได้เลยนะคะ ใครที่มีผลงานในด้านของวิศวกรรมศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ อยากจะไปร่วมส่งผลงานมานำเสนอในครั้งนี้ทั้งในรูปแบบของการนำเสนอ แล้วก็ประเภทโปสเตอร์นะคะ ก็สามารถส่งผลงานกันได้ รอบแรกนะคะวันที่ แปด กันยายน แล้วก็รอบที่สอง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะมาดูกันต่อที่เด็กเก่งจากราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้นะคะเป็นเด็กๆจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ที่ได้คว้าหนึ่งเหรียญทอง แล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดง ในการแข่งขัน King Boxing ชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ โดยคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครนะคะ ก็ได้ขอแสดงความยินดีกับนางสาวพรกมลทองเผือกนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาภาษาอังกฤษเอกการสื่อสารสากลค่ะที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยนะคะ ในการแข่งขัน King Boxing ชิงแชมป์ประเทศไทย Thailand King Boxing Championship สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยสามารถคว้ารางวัลหนึ่งเหรียญทองนะคะ ในประเภท Light Contact และก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะคะ ประเภท Kick Life นะคะ มาครองได้สำเร็จ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีทีมนักกีฬาจากทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ได้มาเข้าร่วมประชันฝีมือกันอย่างคึกคักเลย โดยน้องนะคะก็ได้แสดงถึงศักยภาพทางในด้านของความแข็งแกร่ง ความคล่องตัว แล้วก็จิตวิญญาณของนักกีฬา จนสามารถเอาชนะคู่แข่ง แล้วก็สร้างผลงานอันภาคภูมิใจในครั้งนี้มาได้ค่ะซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น และก็ความสามารถของนักศึกษานะคะ ที่ไม่เป็นเพียงแค่สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองเท่านั้น แต่ว่าก็ยังจะเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของคณะศิลปศาสตร์ แล้วก็ราชมงคลพระนคร ในเวทีการแข่งขันระดับประเทศ ให้ทุกคนได้รู้จักชื่อของราชมงคลพระนครกันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะ ที่มีการจัดโครงการ Hero Emergency นะคะ เสริมสร้างทักษะการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ แล้วก็การใช้เครื่อง เอ อี ดี ค่ะ ฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจค่ะ ได้มีการจัดโครงการ Hero Emergency นะคะ ทักษะการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าอัตโนมัติ เอ อี ดี ค่ะโดยมีดร.ศรีสุดาอินทมาศนะคะ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการที่คณะบริหารธุรกิจค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ และก็ทักษะที่จำเป็นในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ให้กับบุคลากรและก็นักศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมนั้นสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มีความมั่นใจหากว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ การห้ามเลือด การปฐมพยาบาลบาดแผล การดูแลผู้ป่วยกระดูกหักหรือว่าข้อเคล็ด รวมไปถึงการช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่มีสิ่งแปลกปลอมอุดกั้นทางเดินหายใจ ผู้ได้รับพิษหรือว่าผู้ประสบเหตุจมน้ำ อีกทั้งยังจะเป็นการเสริมสร้างทักษะด้านการทำ ซี พี อาร์ แล้วก็การใช้เครื่อง เอ อี ดี ค่ะ ซึ่งก็เป็นทักษะสำคัญที่สามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียว ซึ่งในโครงการนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคุณสรายุทธ คหาปณะ พยาบาลวิชาชีพพร้อมด้วยทีมวิทยากรจากบริษัท อาร์ โอ เอส ซี นะคะ มาเป็นผู้บรรยาย แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติช่วงเช้าก็จะเป็นการให้ความรู้นะคะ เชิงทฤษฎีเกี่ยวกับหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ส่วนในช่วงบ่ายค่ะ ก็จะเป็นการฝึกปฏิบัติจริง ในรูปแบบของฐานการเรียนรู้ ห้า ฐานด้วยกัน เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะ สามารถเรียนรู้ แล้วก็ลงมือปฏิบัติได้อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้แล้วค่ะ ทางโครงการนะคะ ยังได้รับเกียรติจากทางบุคลากรของสำนักงานเขตดุสิตค่ะ เข้ามาร่วมสังเกตการณ์ซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือนะคะ แล้วก็การให้ความสำคัญต่อการสร้างสังคมที่ตระหนักถึงความปลอดภัย แล้วก็การช่วยเหลือผู้อื่นในภาวะฉุกเฉินอย่างแท้จริงเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งการที่เราได้เรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนทักษะการทำ ซี พี อาร์ นะคะ หรือว่าจะเป็นการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า เอ อี ดี นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ที่เราจะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าผู้ที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินได้ ซึ่งนอกจากการที่เราจะรู้จักการใช้เครื่อง เอ อี ดี แล้ว หรือว่าจะเป็นทักษะการทำ ซี พี อาร์ แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือสติค่ะ การที่เราพบเจออุบัติเหตุต่างๆนะคะ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐาน หากว่าเราฝึกเอาไว้แล้วก็มีสติที่ดีนะคะ เราก็จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เรียนรู้เอาไว้แล้วก็ฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ ก็จะช่วยเหลือชีวิตของผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมค่ะ ที่เกิดขึ้นกันในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ และสำหรับใครที่สนใจจะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเรานะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะ ที่ RMUTP เอฟ บี ค่ะ หากว่าใครสนใจที่จะเข้ามาเรียนต่อกับราชมงคลพระนครนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ในการที่จะสมัครเข้ามาเรียนกับเรานะคะ แล้วก็หลักสูตรทั้ง เก้า คณะของเราก็มีการลงรายละเอียดเอาไว้ให้แล้วผ่านทางเว็บไซต์ RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ หากว่าใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ